ค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน นี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา เราได้จัดประชุมเพื่อทบทวนการดำเนินงานกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ เพื่อที่จะได้มาสรุปบทเรียนกันว่าที่ทำงานที่ผ่านมาในปีที่แล้วเนี่ยนะคะ มีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนที่เป็นจุดอ่อนเราก็จะได้ช่วยกันแก้ไขปรับปรุงนะคะ หาวิธีที่จะปิดจุดอ่อนตัวนั้น แล้วก็เสริมจุดแข็งเพื่อให้งานเราในปีต่อไปเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ การประชุมครั้งนี้นอกจากจะมีการทบทวนยุทธศาสตร์ ทบ- ทบทวนการดำเนินงานกิจกรรมตามยุทธศาสตร์แล้วเนี่ย เรายังได้มีการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่เราด้วยในทุกระดับนะคะ โดยพาเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยค่ะไปดูงานที่จังหวัดระยองนะคะ ก็จะเป็นงานด้านการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็การขับเคลื่อนกองทุนหมู่บ้านนะคะ ซึ่งการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าในงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะคะ จะเป็นงานพัฒนาชุมชนทั้งหมดนะคะ คือจะมีกิจกรรมเริ่มตั้งแต่เด็กนะคะ ไปจนถึงผู้สูงอายุเลยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายมากนะคะ เป็นงานพัฒนาชุมชนทั้งหมดนะคะ ซึ่งการขับเคลื่อนหมู่บ้านปรัชญา เอ่อ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เราก็จะเน้นในการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเนี่ยมาขับเคลื่อนงานนะคะ ซึ่งก็ตรงกับปรัชญากรมการพัฒนาชุมชนค่ะ การประชุมครั้งนี้ก็คาดว่าเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนของเราเนี่ยนะคะ ก็จะได้ได้กำหนดแนวทางหรือทิศทางในการทำงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ